กราบสวัสดีชาวยูทูบเบอร์และชาวเครื่องเสียงรักยะทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงอาฮาร์ทซาวด์รถไถซิ่งนะครับผม ก็ วันนี้นะครับผมก็ได้ สั่งของ มานะครับผมก็ได้สั่งท่อมาใหม่นะครับผม นี่เราได้สั่งของมาตั้งแต่วันเสาร์นะครับผม จนมาถึงวันนี้ก็วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ก็ วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นเซอร์ไพรส์พอดีนะครับผม เราก็เลย คือเป็นวันเซอร์ไพรส์ ของขวัญในวันวาเลนไทน์นะครับ <laughs> แล้วก็เราก็มาถ่ายวันที่ 15 นะครับผม เราก็ได้สั่ง นี่ครับท่อรถไถซิ่งจาก เพจ จากแบรนด์อ่านท่อรถไถซิ่งนะครับผม ก็ไม่รู้ครับผมก็มันจะ พอดีกันหรือเปล่าครับโคตรใหญ่นะครับผมท่อไม่นึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับผมก็ นึกว่าจะเล็กนะครับผมก็ เอามาดูจริงๆโอ้โห5 นิ้วนะครับผมโอ้โห จะลั่นทุ่งขนาดไหนนะครับ ตื่นเต้นนะครับตอนนี้ นี่ รอยเชื่อมอย่างดีนะครับผม เป็นสแตนเลสนะครับผม เงาวับนะครับ โคตรเงาครับ แล้วก็มีแถมสติกเกอร์นะครับจากเพจ อันท่อรถไถซิ่งนะครับผมเดี๋ยว ไม่เห็นมากนะครับผมก็กลัว <laughs> เดี๋ยวจะ ไม่เขาไม่ได้จ่ายนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับชอบส่วนตัว นิดนึงครับผม ให้เห็นกันนิดนึงก็ มีสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ แถมสติกเกอร์ให้ด้วย ก็เป็นท่อแบบ ทรงไม่มีพักนะครับผมก็สั่งตรงนะครับมันเป็นแบบตรงเลย สวม เข้าไปก็จะเป็นแบบตรงเลย รอย เชื่อมอย่างดีนะครับผมเป็น อย่างสวยครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน่าจะใส่พอดีนะครับผม น่าจะใส่พอดีเหมือนกัน มีแบรนด์มาฮะมีแบรนด์ข้างข้างท่อด้วยนะครับผมเป็นอันท่อรถไถซิ่ง ถ้าใครอยากสั่งก็ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับผม ไม่ได้สั่งจาก ทางเฮียโดยตรงครับ ก็จะมีกล่องแบบยาวๆนิดนึงนะครับ ปากหน่อย กล่องใหญ่ครับกล่องใหญ่ ยาว <laughs> ถือจะลำบากหน่อย ก็แล้วใครอยาก ถ้าใครอยากใส่อยากสั่งนะครับผมก็ สามารถสั่ง Lazada ก็มีนะครับผม จะเป็นแบบ ท่อแบบพัก ผ่าดังนะครับ ประมาณนั้น แต่งบไม่ถึงนะครับผมก็เลยสั่งแบบนี้นะครับ ประมาณ1,000 กว่าบาท อย่าลืมนะครับผมก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาดู คลิปครั้งแรกนะครับผมก็ สามารถกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครนะครับผมจาก ช่อง ไทยบ้านซาวมิวสิกนะครับผมก็ ติดตามกันนะครับ ก็เราก็จะมาใส่ให้ดูเลยนะครับผมว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม ก็จะเปลี่ยนแล้วก็ผมก็จะมารีวิวของตัวเองก่อนนะครับผม <laughs> มีแต่รอยเชื่อมล้วนๆนะครับผม แล้วเอาไปจนถึงหลังคานะครับผม ย้ำนะครับผมก็ คลิปนี้ก็เราก็จะไม่ใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับผมก็ เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผม เป็นรถ เดิมๆนะครับผมรถเดิมๆ รถเดิมๆ ET 95นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็เราจะมาเปลี่ยน กันเลย ก็จะมาฟังเสียงกันก่อนนะครับเสียงท่อ ตัวที่ผมทำก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง อาจจะดังนิดนึงนะครับผม อาจจะดังนิดนึงเพราะว่ามัน สะท้อนกับสังกะสี บ้านนะครับผม เหล็กก็จะมา2-3 นิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะมาฟังเสียงกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงตัวเก่า เสียงท่อตัวเก่าก็จะประมาณนี้นะครับผมเดินหอบ ก็จะประมาณนี้ครับ มันไปสะท้อนสังกะสีบ้านนะครับผมก็เลย ดังนิดนึงนะครับผม <laughs> เดี๋ยวได้โคตรลั่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนท่อกันเลยดีกว่านะครับผม มาดูกันสิว่ามันจะพอดีไหม ตื่นเต้นเหมือนกัน โอ้ย เป๊ะเลย รูเป๊ะแต่น็อตยาวเกินนะครับ เราต้องค่อยๆใส่ก่อนนะ ค่อยๆใส่ทีละนิด เดี๋ยวเราต้องขอตัดไปตอนที่เราใส่เสร็จเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง ก็เราได้ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ โคตรใหญ่นะครับผมอยากสวยนะครับผม เราเอาแบนออกมาด้านนอกนะครับผม อยากสวยนะครับ โอ้โห น็อตตัวหนึ่งขันยากนะครับผมไม่มีประแจน็อตตำบลนะครับ ขันยากตัวข้างล่างนี่พอดีเลย พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวมาดูด้านคนขับนะครับมันจะเป็นยังไง นะครับด้านคนขับ โอ้โห เดี๋ยวเรา ก็จะมาฟังเสียงกันเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาฟังเสียงกันเลยดีกว่าว่ามันจะลั่นขนาดไหน ลั่นกว่าตัว ที่ผมทำหรือไม่ครับผม เดินหอบก่อนนะครับ ติดเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นแสบหูมากเลยครับ โอ้ เดี๋ยวเราลองจะมา เบิ้ลดูนะครับผม แสบอะเสียงแสบมากเลยครับ เพราะเสียงมันแตกมาก ลมไม่มีออกนะครับผม ออกด้านนี้หมดเลย เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับผม ว่ามันจะลั่นขนาดไหน โอ้โห เสียงสะใจมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับผม ทีมงานไทบ้านซาวด์มิวสิกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม รีวิวท่อมาใหม่ครับ เล็กๆน้อยๆ ก็จบเพียงการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณครับ